เสน่ห์แสนรัก ตอนที่ 29 หัวใจสลาย จีรายุ มองดวงตาคมสวยที่บวมแดงอย่างสงสาร ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าหญิงสาวร้องไห้จนไม่ได้นอน แต่หากจะให้หันหลังกลับไปปลอบ ตื่นขึ้นมาเขาคงไม่มีโอกาสรู้ ว่าตัวเองสำคัญกับคนตรงหน้ามากแค่ไหน เมื่อคืน ชายหนุ่มยอมรับว่าเขาโกรธมาก เจ็บปวด และรู้สึกน้อยใจหญิงสาวจนขาดการควบคุม แต่กระนั้น ทุกคำพูดและทุกการกระทำของเขาก็มีเหตุผลประกอบเสมอ ชายหนุ่มตัดสินใจอย่างดีและถี่ถ้วนแล้ว ว่าจะไม่ให้พัชชาริดาเรียนที่นี่อีกต่อไป จึงบอกกับเธอว่าจะไม่มีครั้งต่อไปอีก เป็นเหตุผลให้หญิงสาวเข้าใจผิดจนเป็นเรื่องใหญ่โต แต่เขาก็ไม่คิดจะแก้ไข เพราะอีกไม่กี่วัน เธอก็จะรู้เองว่าความจริงเป็นอะไร ตอนแรก จีรายุตั้งใจจะบังคับให้เธอเก็บกระเป๋า กลับบ้านไปพร้อมกับเขา แต่พอชายหนุ่มออกจากห้องน้ำ ก็พบว่าพัชชาริดา ลากกระเป๋าของเธอมาตั้งไว้ข้างๆกระเป๋าเดินทางของเขาแล้ว ชายหนุ่มจึงลอบยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะตีหน้าดุและเอ่ยถามเสียงเรียบ คุณจะไปไหนเหรอ ฉันจะกลับเมืองไทย ชายหนุ่มบอกเพียงเท่านั้น ก็ลากกระเป๋าของตัวเองออกไปจากห้องทันที พัชชาริดามองตามคนตัวโตอย่างเศร้าๆ จากนั้นก็ลากกระเป๋าของตัวเองตามเขาไป และเนื่องจากหญิงสาวจองตั๋วกลับวันนี้อยู่แล้ว จึงได้ที่นั่งปกติที่เธอเลือกไว้แต่แรก หากจีรายุกลับได้สิทธิพิเศษนั่งชั้น VIP ทำให้คนทั้งสองต้องแยกที่นั่งกันร่วม 15 ชั่วโมง แต่พอมาถึงประเทศไทย แทนที่หญิงสาวจะได้กลับไปกับเขา จีรายุ กลับนั่งรถมาส่งหญิงสาวที่บ้านของเธอ ทำให้พัชชาริดาทั้งเสียใจและน้อยใจ จึงร้องไห้ วิ่งขึ้นบ้านโดยไม่ทักทายใครเลยแม้แต่คนเดียว ฝากดูแลแสนรักสัก 2-3 วันนะครับคุณแม่ เกิดอะไรขึ้นคะคุณยุ ผกามาศเอ่ยถามอย่างเป็นห่วง ชายหนุ่มจึงยิ้มบางๆ มีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยครับ ถ้ายังไงผมขอตัวกลับก่อนนะครับคุณแม่ คุณแม่อย่าบอกเธอนะครับ ว่าผมจะมารับในอีก 2-3 วัน อ้าว ทำไมล่ะคะ ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมแค่อยากจะทำโทษเด็กดื้อที่หนีเที่ยวเท่านั้นล่ะครับ ลานะครับ พูดจบ จีรายุก็เดินจากไป ปล่อยให้ผกามาศมองตามอย่างงุนงง หากนางก็ทำตามที่ชายหนุ่มขอ โดยไม่เอ่ยถึงเรื่องที่ชายหนุ่มพูดถึงให้พัชชาริดารู้ แต่ระยะ 2-3 วันที่ชายหนุ่มขอไว้ นางก็ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของลูกสาวจอมแสบ ที่ดูท่าว่าจะซ่าไม่ออก นั่งซึมกระทืออยู่ในห้องนอน ทานข้าวน้อยกว่าปกติจนนึกสงสาร ต้องโทรไปรายงานให้จีรายุทราบทุกวัน แม้เวลาจะผ่านไปหลายเดือน แต่กลับไม่ทำให้ภัทรมนยอมปล่อยมือ จากความแค้นที่มีต่อพัชชาริดา หญิงสาวยังคงติดต่อจีรายุเสมอ และสืบเรื่องของพัชชาริดาเรื่อยๆ กระทั่งรู้ว่าศัตรูหัวใจกลับมาจากเมืองนอกกระทันหัน แต่แทนที่หญิงสาวจะกลับไปที่บ้านของสามี พัชชาริดากลับพักที่บ้านของมารดาของเธอ และตามความเป็นจริงแล้ว จีรายุควรไปเยี่ยมเยือนภรรยาสาวบ้าง แต่ทว่าพอทำงานเสร็จ ชายหนุ่มก็กลับบ้านของตัวเองซะอย่างนั้น มีหนำซ้ำในบางวันอย่างเช่นวันนี้ ที่ชายหนุ่มไม่ได้ไปทำงาน เขาก็ไม่ได้คิดจะขับรถไปหาพัชชาริดาสักนิด ภัทรมนจึงถือโอกาสนี้ เข้าไปหาชายหนุ่มที่บ้าน มีอะไรเหรอครับมน เจ้าของบ้านเอ่ยถามเสียงเรียบ เมื่อเห็นภัทรมนมายืนอยู่หน้าบ้าน ไม่มีอะไรหรอกค่ะ มนแค่แวะมาเยี่ยม เลยซื้อผัดไทยของโปรดพี่ยุมาฝากด้วยนะคะ แล้วคุณแสนรักล่ะคะ เธอไม่ได้กลับบ้านบ้างหรอ เอ๊ ป่านนี้ไม่ใช่ว่ามีฝรั่งหนุ่มๆมาจีบเต็มแล้วนะคะ หญิงสาวทำทีถาม แสนรักอยู่ที่บ้านของเธอนะครับ ตอนเย็นพี่จะไปรับกลับมา อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นมนขอเข้าไปทานด้วยได้ไหมคะ พอดีมนยังไม่ได้ทานอะไรเลย กะว่าจะมาทานกับพี่ยุนะคะ ภัทรมนยิ้มตาใส เจ้าของบ้านจึงจำต้องให้เข้ามาตามมารยาท ภัทรมนจัดการแกะผัดไทยที่เธอซื้อมาใส่จาน และจัดเสิร์ฟชายหนุ่มที่โต๊ะอาหาร จีรายุทานไปได้แค่คำสองคำ เพราะชายหนุ่มเพิ่งทานข้าวไปเสร็จหมาดๆ คนซื้อมาฝากจึงคะยั้นคะยอให้ชายหนุ่มตักเข้าไปอีก อิ่มแล้วเหรอคะ มนอุตส่าห์นั่งรถไปซื้อตั้งไกล ทานอีกหน่อยสิคะ นะคะพี่ยุ พี่อิ่มแล้วครับ ชายหนุ่มบอกเสียงเรียบ ก่อนจะวางช้อนลงที่จาน งั้นไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้ก็หลับไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ <laughs> ภัทรมนคิดในใจอย่างกระหยิ่มยิ้มย่อง นึกถึงเหตุการณ์ตอนก่อนที่จะเข้ามาหาชายหนุ่มที่บ้าน ที่เธอแอบใส่ยานอนหลับ ลงไปในปริมาณที่มากพอดู เพราะคิดไว้อยู่แล้ว ว่าคนระวังตัวอย่างจีรายุ ไม่มีทางที่จะทานเข้าไปหมดจาน ตราบใดที่เขาไม่ไว้ใจเธอ ไม่นาน ความรุนแรงของยาก็ทำให้ชายหนุ่มตรงหน้า เริ่มตาพล่ามัว จีรายุสะบัดศีรษะอย่างมึนงง มองหน้าภัทรมนที่เบลอเป็นภาพทับซ้อนอย่างเจ็บใจ ที่เสียรู้ให้กับหญิงสาวจนได้ มน พูดได้เท่านั้น จีรายุก็ฟุบหน้าลงกับจานผัดไทยทันที เหนือฟ้ายังมีฟ้าเสมอค่ะพี่ยุ อย่าคิดว่าจะเอาชนะมนได้ตลอดไป คนวางแผนยิ้มออกมาอย่างสมใจ หญิงสาวจัดการลากร่างสูงขึ้นไปบนบ้าน และเข้าไปในห้องนอนของเขาอย่างทุลักทุเล โดยใช้เวลานานกว่า30นาที เมื่อประสบความสำเร็จ หญิงสาวก็ไม่รอช้า ด้วยเกรงว่าจะมีคนเข้ามาเห็นซะก่อน มือเล็กจัดการถอดเสื้อผ้า ออกจากร่างสมส่วน จากนั้นก็จัดการอาภรณ์ของตัวเองบ้าง เมื่อร่างบาง ถูกพันด้วยผ้าขนหนูของพัชชาริดา ตากลมโตก็มองหาโทรศัพท์ของชายหนุ่มทันที ก่อนจะสะดุดเข้ากับกล่องกำมะหยี่สีแดง ซึ่งวางทับการ์ดแผ่นเล็กๆ และมีลายมือของจีรายุอยู่บนนั้น แหวนแสนรัก สำหรับคนที่ผมรักที่สุด จีรายุ ชื่อแหวนแสนรักเหรอ เข้าใจตั้งนะ แต่มันคงไปไม่ถึงแกหรอก นางแพทย์สยา ภัทรมนกล่าวด้วยความอิจฉา ก่อนจะขยำการ์ดทิ้งอย่างไม่ใยดี ชั่วอึดใจ หญิงสาวก็เปิดกล่องกำมะหยี่ขึ้นมา และพบว่าข้างในเป็นแหวนเพชร เม็ดสีชมพู ที่ข้างในสลักชื่อของพัชชาริดาเอาไว้ เห็นแล้วภัทรมนทั้งแค้นใจ และอิจฉาเจ้าของแหวนเป็นอย่างมาก หากเธอก็ไม่รีรอ หยิบแหวนขึ้นมาสวมใส่ทันที ทว่าขนาดนิ้วก็ไม่เท่ากัน จึงทำให้แหวนดูหลวมไปเล็กน้อย แต่ด้วยความอิจฉา หญิงสาวจึงพยายามใช้นิ้วหนีบเอาไว้ เพื่อไม่ให้แหวนหลุดมือ พัชชาริดา นั่งซึมอยู่บนห้องเช่นทุกวัน รอคอยให้ประตูเปิดออก และร่างหนาเดินเข้ามา ทว่าก็ไม่เป็นเช่นนั้น ครั้นรอคอยโทรศัพท์ ก็ไม่มีแม้แต่สัญญาณ หรือข้อความจากคนที่เธอรอคอย ทำให้หญิงสาวรู้สึกท้อถอย เพราะไม่เคยต้องเผชิญความรู้สึกเช่นนี้มาก่อน ไม่รู้ว่าต้องจัดการตัวเองเช่นไร ในบางเวลาก็เผลอนึกย้อนไปถึงหนุ่มๆ ที่เธอเคยสลัดทิ้ง ทั้งที่พวกเขาไม่มีความผิด และค่อนข้างรักเธอมาก คนพวกนั้นอาจจะมีความรู้สึกทรมานแบบเธอตอนนี้ก็เป็นได้ มันคงเป็นเวรกรรม ที่เราทำไว้กับคนอื่น เจอกับตัว ถึงได้รู้ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน ในขณะที่พัชชาริดากำลังจมอยู่ในห้วงความทุกข์ เสียงโทรศัพท์ที่เธอรอมานานแสนนานก็ดังขึ้นมา ร่างบางสะดุ้งและผวาเข้าไปรับทันที ยิ่งเห็นว่าเป็นชื่อของใครยิ่งดีใจแทบเต้น แต่ยังไม่ทันที่จะได้กรอกเสียง คนปลายสายก็เอ่ยขึ้นมาซะก่อน ไงคะ คุณแสนรัก สบายดีหรือเปล่าเอ่ย ภัทรมน อุ๊ยตาย จับได้ซะแล้ว ถ้าอย่างนั้น มนคงไม่ต้องพูดอะไรมากสินะคะ ต้องการอะไร พูดมาเลยดีกว่า แหม อย่าใจร้อนสิคะ มนก็แค่อยากจะโทรมาขออนุญาตใช้ห้องนอนสักวันนะคะ อุ๊ย พี่ยู อย่าสิคะ นั่นพวกเธอกำลังทำอะไรกัน พัชชาริดาถามอย่างตกใจ เพราะเสียงภัทรมนดังขึ้นราวกับขวยเขินและกำลังหลบหนีสัมผัสของเจ้าของชื่อที่เธอเรียก คนฟังกำโทรศัพท์แน่นด้วยแรงอารมณ์ ต้องให้บอกด้วยเหรอคะ คุณแสนรัก เดี๋ยวจะส่งรูปไปให้ดูนะคะ เผื่อว่าไม่กล้าดูด้วยตาตัวเอง ว่ากำลังจะถูกเขี่ยทิ้ง พูดจบ ภัทรมนก็ตัดสายทันที ก่อนจะส่งรูปภาพเปล่าเปลือยของเธอกับจีรายุมาให้พัชชาริดาดูตามที่บอก เมื่อเห็นภาพที่อีกฝ่ายส่งมาให้ พัชชาริดาก็ถึงกับน้ำตาร่วงเผาะ หญิงสาวร้องไห้ไม่นาน ก็เรียกสติกลับคืนมา ก่อนจะคว้ากุญแจรถยนต์และขับออกไปด้วยความโกรธ พัชชาริดาใช้เวลาไม่นานก็ขับมาถึงบ้านของชายหนุ่ม แต่หญิงสาวก็ไม่กล้าขึ้นไปดูคนเดียว จึงคิดจะชวนนันทิชาและมารดาไปด้วย แต่พอถามถึงก็ได้รู้ว่าน้องสะใภ้ของเธอเจ็บท้องคลอดอยู่ที่โรงพยาบาล เมื่อไม่มีใคร หญิงสาวจึงตัดสินใจไปด้วยตัวเอง ด้วยความเด็ดเดี่ยว เข้าไปดูให้เห็นกับตาตัวเอง ร่างโปร่งบางเดินเข้าไปในบ้านช้าๆ ได้ยินเสียงร้องครวญครางของภัทรมนก็ทำเอาแทบเดินต่อไม่ไหว หากแต่เธอก็แข็งใจเดินขึ้นไปบนบ้าน ราวกับว่าคนในห้องจงใจเปิดเผย เพราะปกติประตูห้องที่มักจะปิดมิดชิด บัดนี้เปิดอ้าจนมองเข้าไปเห็นคนข้างใน ที่กำลังนอนทำอะไรกันอยู่ ชั่ววินาทีนั้น ทำนบน้ำตาของพัชชาริดาก็พลังคลืน ตอนแรกหญิงสาวหมุนตัวกลับจะวิ่งหนี แต่ด้วยความแค้นใจ ทำให้ร่างบางหันกลับไปที่ห้องนั้นอีกครั้ง ก่อนจะเดินเข้าไปในห้องน้ำและออกมาพร้อมกับถังน้ำขนาดกลาง ซึ่งบรรจุน้ำไว้ขนาด3 ลิตร ภัทรมนปลายตามองร่างบางของพัชชาริดาอย่างสะใจ ทว่าขณะที่เธอก้มลงไปหาร่างหนาที่นอนแน่นิ่งอีกครั้ง พัชชาริดาก็สาดน้ำในถังใส่คนทั้งคู่เต็มแรง ด้วยความเย็นของน้ำกว่า3 ลิตรทำให้คนนอนหลับเริ่มรู้สึกตัว ในขณะที่ภัทรมนร้องวี้ดว้ายด้วยความตกใจ นี่มันอะไรกัน มน แสนรัก จีรายุร้องออกมาเสียงหลงอย่างตกใจ เมื่อเห็นสภาพของตัวเองกับภัทรมนบนเตียง และยิ่งตกใจยิ่งกว่า เมื่อพบว่าคนที่เห็นภาพนี้ คือพัชชาริดา ไปตายซะ ป๊อก โอ๊ยนางบ้า แก ไอ้เลือด พัชชาริดาตั้งใจปาถังในมือใส่จีรายุ แต่กลับพลาดเป้า ไปโดนภัทรมนอย่างไม่ได้ตั้งใจ ทำให้คนที่โดนเต็มๆเลือดไหลอาบแก้ม กระนั้นพัชชาริดาก็ไม่คิดสนหญิงสาวมองคนทั้งคู่อย่างสะใจ พรุ่งนี้8 โมงไปเจอกันที่เขต เดี๋ยวก่อนแสนรัก หญิงสาวหมุนตัวเดินออกจากบ้านทันที ไม่สนใจแม้แต่เสียงที่ร้องตาม จีรายุหันมามองคนที่ร้องโอดโออยู่ข้างๆด้วยความโกรธ แม้สภาพของหญิงสาวจะน่าสงสารเพียงใด หากแต่เขาก็ไม่มีความรู้สึกนี้เลยแม้แต่น้อย เสียงเยือกเย็นเอ่ยขึ้นลอดไรฟัน เลิกยุ่งกับพี่ได้แล้วภัทรมนถ้ายังไม่เชื่อฟังอย่าหาว่าพี่ไม่เตือน เพราะเสือที่มันนอนหลับ ไม่ใช่ว่าไม่มีพิษสง ถ้าเธอยังอยากลองดูก็เชิญ แต่มนเป็นของพี่แล้วนะคะ โอ๊ย <laughs> พี่ไม่ได้ทำอะไรเธอ และถ้าต้องการหลักฐานโน่นเลย กล้องวงจรปิด พี่ไม่สนหรอกนะว่าที่นี่จะเป็นห้องนอน แต่เพื่อความปลอดภัย <laughs> ไม่คิดเลย ว่าจะได้ใช้มันจริงๆ ภัทรมนมองตามสายตาเย็นชา ก่อนจะตกใจ เพราะในห้องนี้มีกล้องวงจรปิดจริงๆ ทำเอาคนวางแผนแต่เจ็บตัวฟรีถึงกับพูดไม่ออก เมื่อร่างหนาลุกขึ้นจากเตียงและหยิบเสื้อผ้าเข้าไปผลัดเปลี่ยนในห้องน้ำหญิงสาวจึงมีความคิดที่อยากจะทำลายหลักฐาน ภัทรมนพยายามต่อเก้าอี้ขึ้นเพื่อที่จะใช้ของแข็งทุบกล้อง แต่จีรายุออกมาพบพอดี ชายหนุ่มจึงกล่าวกับหญิงสาวอย่างเหลืออด ทำลายไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะบ้านหลังนี้ติดกล้องไว้นับ10 ตัว ข้างล่าง หน้าประตู ในห้องนี้ หรือแม้แต่รอบบ้าน และข้อมูลก็ถูกบันทึกผ่านระบบอัตโนมัติ เสียใจด้วยจริงๆ ที่แผนการของเธอไม่สำเร็จ กลับไปซะ รักมันมากนักหรือไงคะ ใช่ พี่รักแสนรักมาก ขอแหวนของพี่คืนด้วย จีรายุเอ่ยเสียงเย็นเมื่อสายตาเหลือบไปเห็นแหวนบนนิ้วของภัทรมน และเมื่ออีกฝ่ายเอามือไปซ่อนไว้ข้างหลัง ชายหนุ่มจึงไม่คิดถนอมน้ำใจอีกต่อไป ร่างสูงย่างสามขุมเข้าไปแย่งแหวนบนนิ้วภัทรมน หญิงสาวดิ้นรนขัดขืนไม่ยอมให้ชายหนุ่มง่ายๆ หากแต่ก็สู้แรงของคนตัวโตไม่ไหว เมื่อได้แหวนคืนจีรายุจึงหุนหันออกไปจากบ้าน พี่ยุไม่นะพี่ยุ กลับมานะ ภัทรมนกรีดร้องอย่างเจ็บใจ หากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เมื่อร่างสูงเดินออกไปจากห้องหญิงสาวจึงลงจากเก้าอี้และปล่อยตัวทรุดลงกับพื้นอย่างหมดแรง ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็เอาชนะคนทั้งสองไม่ได้สักที จีรายุรีบขับรถตามพัชชาริดาไปด้วยความเป็นห่วง เกรงว่าหญิงสาวจะเกิดอุบัติเหตุขณะขับรถ อีกทั้งยังเป็นห่วงความรู้สึกของเธอเหลือเกิน เพราะเขาปล่อยให้เธอจมอยู่ในความทุกข์มาเสียหลายวัน แต่แล้วเขาก็ไปทันหญิงสาวที่บ้านของเธอ ชายหนุ่มรู้สึกโล่งใจไปเปลาะหนึ่ง อย่างน้อย หญิงสาวก็ปลอดภัยไปถึงบ้าน เกิดอะไรขึ้นคะคุณยุ ผกามาศเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง เพราะเมื่อ5 นาทีที่แล้ว ลูกสาวของนางก็วิ่งร้องไห้เข้ามาในบ้าน ตามมาด้วยลูกเขยที่รีบวิ่งตามเข้ามาด้วยความรีบร้อน แสนรักอยู่บนห้องใช่ไหมครับ จีรายุตั้งคำถามแทนคำตอบ และทำท่าจะวิ่งขึ้นไป แต่ถูกผกามาศห้ามไว้ซะก่อน เดี๋ยวค่ะคุณยุ แสนรักล็อกห้อง คุณเข้าไปไม่ได้หรอกค่ะ ผมขอกุญแจสำรองได้ไหมครับ ได้ค่ะ แต่คุณต้องเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟังก่อน ผกามาศกล่าวอย่างจริงจัง เพราะดูเรื่องนี้เหมือนจะไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไปแล้ว จีรายุพยักหน้าในที่สุด ก่อนจะตามผู้อาวุโสไปที่ห้องรับแขก และเล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆให้ผกามาศฟัง เมื่อทราบเรื่อง ผกามาศก็ถึงกับยกมือทาบอกอย่างตกใจ ผู้หญิงคนนี้ร้ายจริงๆ แต่เรื่องทั้งหมดทุกคนก็มีส่วน แม่ว่าค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ แสนรักน่ะ รักคุณมากเลยนะคะ แม่ไม่เคยเห็นลูกสาวเป็นแบบนี้มาก่อนเลย ผกามาศบอกอย่างเป็นห่วง ผมทราบครับ และกราบขอโทษคุณแม่อีกครั้งที่ทำให้เธอเสียใจ วันนี้ผมตั้งใจจะมารับเธอกลับบ้าน และปรับความเข้าใจกัน แต่ก็เกิดเรื่องขึ้นซะก่อน ถ้าอย่างนั้นก็รีบขึ้นไปเถอะค่ะ แม่สงสารแสนรัก แกคงไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ขอบคุณคุณยุมากนะคะ ที่เข้าใจน้อง ผกามาศมองชายหนุ่มรุ่นลูกอย่างซึ้งน้ำใจ ก่อนจะให้เด็กรับใช้ในบ้าน หยิบกุญแจสำรองมาให้ชายหนุ่ม เมื่อได้กุญแจแล้ว จีรายุก็ไม่รอช้า ชายหนุ่มไขเข้าไปในห้องหาหญิงสาวทันที ร่างสูงเดินเข้าไปหาอย่างแผ่วเบา และก็พบว่าพัชชาริดากำลังนอนซบหน้าร้องไห้กับหมอน ร่างหนา นึกสงสารหญิงสาวจับใจ
แสนรักจะเลิกกับเขา ไม่ทนแล้ว คนไม่รักษาสัญญา แสนรักอุตส่าห์กลับมาหาเขา เรื่องที่เกิดขึ้นแสนรักไม่ได้ตั้งใจ แต่คนบ้านั่นไม่ฟังเลย เขาอยากกลับไปหายายแม่มดนั่นจนตัวสั่น เลยหาเรื่องเลิกกับแสนรักอ่ะ
คนร้องไห้พลั่งพลูสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในอก เพราะคิดว่าเป็นมารดาที่เข้ามา แต่เสียงที่ตอบกลับมาไม่ใช่มารดาของเธอ พัชชาริดาจึงผวาลุกขึ้นมาอย่างตกใจ